สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ
สบายดีจ้า
บรรยากาศอยู่กับบ่าวจอนนี่คือเก่าพี่น้องหน้าตาดีมีนายเฮ็ดให้กินแซ่บมื้อนี้ก็นำเสนอในเมนู เลือดแปลงเป็ดพี่น้องเอ้ยร่างกายต้องการเลือดมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดส่วนผสม
อ่ะ
ก่อนสิปาดเลือดลงไปก็น้ำใส่
อืม
ห้าบวงแล้วก็น้ำปลาที่สามบวงพี่น้อง
น้ำหาบวงน้ำปลาสามบวง
หนึ่งสองสามสี่
หา
ห้า
วิธีทำส่วนผสมพี่น้อง
หัวข้าวบ่เอาบ่
หนึ่ง
ใส่ตะไคร้หลายๆโรยหนาค่อยมักกินเอามาหลายๆนะหลายอยู่ตะไคร้นะเอาโรยหนาหลายๆแซ่บ
สอง สามพี่น้องโอ้ยบ่แซ่บสิไปใส่เนาะ
เดี๋ยวนี้ว่าเอาหัวเดียว
ใส่หน่อยเหรอ
แล้วแต่มักก็ใส่อีกเอ้ย
เขาพัดหมักได้ เอาโรยหนาหลายๆอะสดแต่ยำตะไคร้กรุบๆๆนะหมักกิน
หัวข้าเลยจะบริใส่บ่
บ่
ขั้นตอนต่อไปทำยังไงจ้า
บ่
ก็ปาดเลือดเป็ดใส่พี่น้องเอ้ยบ่ให้เบิ่งแต่ตอนปาดนะ
มันอันนี้โพดติ
เออ อันนั้นโพดเดี๋ยวซ่องจะถึกปิด
<laughs> มันอันนี้โหดร้ายเกินไปเพราะว่าการที่ทำเลือดแปลงมันได้อยู่ดอกถ่ายเพลินๆการทำเลือดแปลงเขาต้องปาดเอาเลือดสดๆจากเป็ดสดๆพี่น้องเลือดกับปาดเรียบร้อยแล้วเลือดก็ได้มาเรียบร้อยแล้วจัดแต่บ่ท่าพี่น้องเบิ่งดอกเดี๋ยวกสิมีดราม่า
แม่น
<laughs> เพราะว่าเลือดเนี่ยต้องปาดเอาสดๆพี่น้องจากสิได้เลือดมาคันสั้นมันก็บ่ได้
แม่น
ต้องแบบปาดเอาสดๆปาดคอสดๆนะพี่น้องจ๋าอาหารการกินเนาะพี่น้องเนาะบ่มีดราม่าดอกเด้อจ้า
เรียกเท่ากัน
ลาไปเอาอันนั้นอันนั้น
เป็นอาหารขึ้นชื่อของเมืองลาวในตาเป็ดนะพี่น้อง
เอาตีแม่ตาสีดำดิ
อันนี้ก็ลกเป็ดนะพี่น้อง
กินได้เบิดเวลา เอฟ ซี มาหากับที่ใส่กุ๊กกันนี่เลยพี่น้อง
บอกเติม
อบี เอฟ ซี จอกตัวมารีสอร์ทพันลาบัดจะรีสอร์ทรีสอร์ทก็สิบอกว่าเออจอกตัวเชฟไอ้กุ๊กกันนี่บ่จะติดต่อมาจากปากซัน
นี่แปรงฟันเฮา
บริคำไซ
แปรงฟันทำไม
พี่น้องเอ้ยคันมีเงินมีทุนก็สิได้เปิดร่วมกันนั่นล่ะสวนอาหารสวนอาหารก็ได้
ลาเอาเงินไปซื้ออันแนวตีแมงวันมาดับปะ
เออแป๊บนึง
กำลังถอนขนรถมืออาชีพนะจ๊ะถอนขนจ้ะพี่น้องจ๋าพอลล่ายังบ่เก่งปานนี้นะจ๊ะเฮ็ดบ่เป็นก็เพิ่นนะจ๊ะ
ทอนพี่น้องไปทอน
เอียงก็อุตส่าห์อันนั้นจะเจือมันยังเงียงแล้วสิ
<laughs>
ไทยยังดี
พี่น้องเอ้ยมาเด้อลกขนเป็ดใส่บ้าวตัวนี้นะใครอยากกินไวๆนะ
ตาเป็ดสูตรบ่าวจอนนี่นะจ๊ะ
มาเด้อครับ มาเด้อมากินเลือดแปลงเป็ดยังไม่ได้เลี้ยวดอก
เดี๋ยวให้แม่ใช้ก่อนลูก
กุ๊กจอนนี่กำลังลงมือถอนขนเป็ดอยู่จ้าพี่น้องจ๋า
เดี๋ยว เป็ด สิลอกตีนได้ป่ะเนี่ย น้องเอ้ยตัวนี้เรามักแห้งตีนเป็ดคืออย่างนี้ กินเป็ดต้องได้กินตีนนะจ๊ะ
ที่คิดปากติ ปากเป็ดทอดอะไรเงี้ย
เขาเอาอะไรบอก
เผาได้แต่ลบก่อนสิ มีดอยู่ใส่ก่อน
คนน้อย
ใส่เสื้อผ้าเสื้อ
คนน้อยมัน เขาเอา
เผา
คนน้อยมันหลายเป็ดนะ ลกยากกว่าไก่แม่นบ่
เออไก่ตัวนี้แล้วแล้วไก่นะ แป๊บเดียว เป็ดมันขนน้อยมันหลาย
กำลังเผาจ้า
ขอบคนน้อยพี่น้องเอ้ย
เนี่ยคือคนน้อย
ขอบคนบัว
เมนูมื้อนี้ก็สิมีต้าเป็ดต้มเป็ดแล้วก็
ปิ้งเป็ด ลาบเทา
และ กะลาบเทากะลาบเทาตะระเนาะ พี่น้องแต่ละมื้อกินแต่ของแซ่บพี่น้องเอ้ย
กิน
บัดจนนี้สิบ่อ้วนได้จังใดของแซ่บก็บ่ได้ซื้อหลายดอกพี่น้องของหาจากธรรมชาตินี่ล่ะจ้าก็มื้อนี้ก็สิได้ซื้อเป็ดนี่ล่ะจ้าตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่สองร้อยสามสิบบาทจ้า
แม่น
มันขายกิโลละร้อย อารมณ์อยากกินตาเป็ดน้องชายเพิ่นอยากกินแต่เมื่อวานนั่นแหละเพิ่น ก็เลยเฮ็ดให้กินเลยจ้าตัวละสองร้อยกว่าบาทพี่น้อง ส่วนลาบทอกลาบเท้าของอย่างอื่นเฮาก็บ่ได้ซื้อดอกจ้าพี่น้อง จักหน่อยฝนตกได้สองสามมื้อจักหน่อยเฮ็ดออกได้บัดนี้
แม่นจะพาไปเก็บเห็ดในบัดนี้
แม่น ก็สิได้ลงมือคั่วเป็ดเด้อจ้าพี่น้องจ้า
อืมพี่น้อง
กับเชฟ จอนนี่
เสื้อก็มาไกลแล้วครับสัน
เออข่อยข่อยสั่งตรงมาจากปักซัน
นี่ก็เอา
ใบหม่อน สั่งตรงมาจากปักซันพุ่นเด้อ
อืม เอา เป็นเป็นตาแซ่บพี่น้องเลือดไข่แล้วก็
ไอ เดี๋ยวเพิ่นก็สิเมื่อบ้านแล้วล่ะพี่น้อง
เหลือแบบเหลือเหลืองทองแบบนี้เลยพี่น้องเลย
แต่กันเดี๋ยวพลามีเงินสร้างบ้านใส่ยังกัดงานบ้านงานขึ้นบ้านใหม่อย่างนี้สิไปพระแตะต้องว่าสิให้สร้างสิให้เซฟจอนนี่ผู้เดียวเฮ็ดเบิดมือเบิดคืนโลด
โอ้ยคอยมาเป็นแขกคอยมากินอย่างเดียวเด้อคอยมาเฮ็ดเวียก
<laughs> เดึกเดึกบ่ทันได้เดึกซ้ำเชฟเมา
เซฟเมากันหมู่
แม่น
ทีแรกก็เทเหล้าใส่อยู่ดอกแกะของกินแต่ละอย่างแต่ว่าเป็ดเมาเลย
เอาแซ่บได
แซ่บอะเนาะอบเป็ดนี่ก็ใส่เหล้า
ของกินเขาใส่เหล้าแซ่บไดใส่เบียร์ได
แม่นอบเป็ดนี่ใส่เบียร์นี่โอ้
เออ
ยอดเลย อบแล้วก็เอาเบียร์เทใส่พี่น้องกับเปื่อยไวแซ่บเนื้อนุ่มพร้อม
แม่น แม่น
เป็นกินแล้วก็แซ่บ
ใส่เหล้าใส่เบียร์ได้กับข้าวอาหารขึ้นชื่ออยู่ไทยเขาจะใส่เหล้ารีเจนซี่ผู้ในครัวเขาตั้งเหล้ารีเจนซี่ไว้เด้อบบัดดีรีเจนซี่ เจ้าก็เทผสมปรุงอาหาร แซ่บคือหยังนี่ บักหลามันเอาไอ้เอกก็ มักหมูกระทะกับมันก็เอาเบียร์เทใส่แต่ว่า มักหมูกระทะก็ใส่เบียร์จักหน่อยแซ่บได้พี่น้อง กำลังหั่นสิ้นหั่นเป็นตอนน้อยๆอยู่พี่น้อง
แม่น หั่นแล้วก็สิไปคั่ว
หั่นแล้วก็จะเอาไปคั่วเนาะ
คั่วใส่แต่แป้งนัวเด้อพี่น้องอย่างอื่นบ่ใส่
แม่นจะเป็นว่าอะไร เลือดแปลงเป็นที่จริงแล้วมันสุกแต่พี่น้อง บางคนนี่คิดว่ามันดิบแต่ที่จริงมันสุกแต่ว่าพวกเนื้อพวกอย่างเสียไปลวกไปคั่วให้สุกก่อน
คั่วสุกๆเลยพี่น้อง
แต่ว่าเลือดมันเป็นเฮาเห็ดมันแข็งแม่นบ่
แม่น
มันก็เหมือนสุกนั่นล่ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง
ไม่มอนใส่เป็นกำ
ใส่หลายๆลงจังนัว พี่น้องอันนี้ก็ เชฟแตงก็สิต้มเป็ดจ้าเชฟจอนนี่ก็สิเฮ็ดเลือดแปลง
มะขามเฮาได้สักบัดเนี่ย ใบสุ่มเฮาได้สัก โคงไผ่อยู่แถว
ผู้หนึ่งเฮ็ด ผู้หนึ่งเฮ็ดต้มผู้หนึ่งเฮ็ดเลือดแปลงนะจ้าระหว่างสองเชฟเชฟแตงกับเชฟจอนนี่ใครจะอร่อยกว่ากันมาลุ้นกันจ้าเพื่อจะเป็นกรรมการบัดนี้ฮะ ฉันบ่สิเป็นกรรมการ คือบ่ติด พี่น้องจ้ากำลังขั่วเนื้อเป็ดให้มันสุกก่อนเนาะ
แม่น คั่วสุกๆพี่น้องเอ้ย
ซ้ำนี่วะ
เขาอาบน้ำเลยค่ะจะมาตัดคือ
แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย ใครจะกินต้องติดใจแน่นอน
เริ่มเลยนะจ้าพี่น้องใส่ผักลงไปจ้า
บางคนก็จะเอาผักโรยหน้าเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอันนี้สิใส่ป่นลงไปมันจะเข้าเนื้อเข้าหนังดี
เอาบริวารโหยหนา
บ่โรยดอกเฮานะ
ถั่วดิ
ฮะ ถั่วโรยหน้าเอาแล้วก็สิเอาข้าวคั่วโรยหน้าพี่น้องแล้วก็เอามะเขือโรยหน้าจักหน่อย มะเขือบ่ใส่ก็ได้บ่วะ
แต่ว่าช่วย
บ่
หัวโรยหนาหัวไปเลย
เมื่อเมื่อเมื่อกินเป็ดจะได้เดี๋ยวพอดีกิน ตามมันเป็ดย่างเลยเดี๋ยว
ก็จะเอาข้าวคั่วโรยหน้าจักหน่อยพี่น้อง
เดี๋ยวเป็ดย่างจะหน่อย
ลวกข้าวไว้เลยมันเป็นสุกนะ
ใส่จานแล้วก็จะเอาเลือดโรยด้วยบัดนี้ หลายแท้
ใช่ได้นี่ ลงไป
สักสามจานนี่พอ
ใส่ไปแล้วมันผดมันใส่ไปแล้ว
หลายโพดซั่นบ่
สามจาน
สามสี่จานพุ่นบ่
สาม
ใครอยากเอาผักโรยก็โรยหน้าพี่น้องแต่ว่าเจ้านี่บ่โรยสิใส่เลยเพราะว่าเข้าเนื้อเข้าหนังดี
แม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันใช่คุณค่า
แม่นมา
ใส่
หมดข้าว
จ้ะจ๊ะ
จานเรียบร้อยแล้วก็จะทำเลือดให้
มันก็บ่เป็นตะกิน เฮ็ดหยังสานี่นะ
วิธีการทำเลือด
บางคนก็จะได้อ่านใช้เลือดนะสามสองบวงต่อเลือดบวงหนึ่งหรือว่าบวงครึ่งแต่ว่าตอนนี้กับบใส่ไปนั้นดอกเทแบบนี้เลยพี่น้อง แล้วก็สิซีมเอา
ตามได้ได้อันนี้นะ
เป็นเขากินยังว่ากินเลือดเลือดอยู่อันนั้น
ทำเนี่ย
นี่บอกตามได้ได้นี่นะ
เนี่ย
เครื่องมักเป็ดเจ็ดย่างนะ
ตามเลย
เบอร์ อัน มันก็ กินให้ยังเลือดนะเจนี่
ใส่น้ำลงไปแล้วจ้ะแล้วก็คนๆจ้ะพี่น้องจ้ะ
แม่นใส่น้ำน้ำเปล่าพี่น้อง
น้ำเปล่าอย่างแข็งล่ะ
ใส่น้ำแล้วก็สิแกง ได้พอดีแล้วป่าวะ
เฮ้ยเหยืองดิ
จะเป็นว่าซิม
นี่นะพี่น้องเอ้ยได้แล้วได้บัตรนี้กะ
ซิมเด้อฮู้บ่ว่าซ้ำนี้
แม่น
อยากกินอยู่แล้วอันนี้กันนะ
พี่น้องเอ้ย
อ่ะ
มันเล่นยังไงนะ
แป๊บเดียวก็เห็นหน้าแข็งเสื้อโลด
แน่ใจ
แล้ว
แน่ใจ
แน่ใจนะว่าแข็ง
แล้ว
แน่ใจ โอ้สิใส่เท่านี้ก็สิบ่เหลือแล้วบ่ นี่
นี่พี่น้อง้
น้องเอ ย
ใส่ลงไปเรียบร้อยจ้า
มันมากินเด้อไปนี่เด้อ
พี่น้องเออมันเป็นของกินเด้อจ้าอาหารขึ้นชื่อเมืองลาวเด้อจ้าพี่น้องเด้อของมันก็สุกกันละ
เขาได้
แม่น
แต่ว่าบ่มีดราม่าเด้อพี่น้องว่า <laughs> อีหยัง
เอาเพียงเต็มแล้วเสร็จตรงนี้นะบัว
บางคนเห็นกินซอยจุแห่งกาเนื้องัวเนื้อควายสดๆแต่ว่าจิ้มโอ
แม่นสดๆ แม่น้ อันนี้เราสุกเรียบร้อยแล้วเด้
แม่นเพราะพวกเนื้อของอย่างมันสุกแล้ว
เอาคือลิ้นใช่ละตามแล้วคือลิ้น
โอ้
ตามนี้ยังก็คุย
พี่น้องจ้าเสร็จเรียบร้อยพี่น้องไอ้พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า กะสิแขนวันนี้แล้วพี่น้องเนาะกะสิแขนเป็นตอนอย่างสิเด้อนี่พี่น้องกะสิแขนเป็นแผ่นอย่างสิเด้อพี่น้องนี่แม่นบ่ กะสิแขนเป็นแผ่นเป็นแผ่นอย่างสิพี่น้อง ขันคนเฮ็ดบ่เป็นก็บ่แขนเด้อจ้าต้องคนเฮ็ดเป็นนะจ้าตาเป็ด คันเฮ็ดบ่เป็นก็สิแล้วเอแหละอยู่เด้อจ้าบ่แขนเป็นแผ่นเด้อจ้า
มันเป็นน้ำจนโล่งอยู่ในระบบเป็นนะครับ
นี่พี่น้องมันสิแขนเป็นแผ่นแล้วตักก็สิเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลือดก็สิแข็งจังซี่
ใส่ข้าวดินลงไปพี่น้องใส่ข้าวคั่วลงไป
แม่น นี่จ้าพี่น้อง สีสันเป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องจ้าโอ้ยข้าวคั่วก็ได้เสียนะมีหลาย
ขอความสิ
พอดีแล้วหอมพอดีหอมพอดีแซ่บพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้าใครอยากกินกับมาซีมนะจ้าอาหารขึ้นสื่อเด้อตาเป็ดเนี่ยพี่น้องมันสิเป็นแผ่น
อีกว่า
เทกับบ่ออก
นี่มันสิเป็นแผ่นเนี่ยเทว้าย
<laughs> เทกับบ่ออกมันยังไง
<laughs> เงียงกับเงียงโพดเงียงโพ
เออเงียงโพด
ข้างๆก็สิเป็นลาบเทาเด้อจ้า
นั่นเป็นเทมันมันก็เหี้ยแล้ว
เกียร์ไปแหละ
สองคำ
เหียสองคำ <laughs> พี่น้องอันนี้ลาบเทาเซหอยจ้ะ
แม่
กับข้าวหลายอย่างแต่
มันเป็นเงียงเลยเนาะ
เสียดายได้สู้
เอาถ้วยมาไปขั่วอันนี้
กสิปิ้งต่อจ้ะพี่น้องนี่
สูตรบาจุดนี้เองเด้อพี่น้อง
แม่น
ก็จะมีเครื่องเอื้อบก็จะมีข่าตะอันนั้นใบมะกรูด
ใบมะกรูดตะไคร้
ตะไคร้ตะไคร้ขัดบ่ได้แล้วก็ซอสหอยพี่น้องเอ้ย
ซอสหอยนางรมนั่นเองจ้าพี่น้องจ้า
น้ำตรงน้ำ น้ำตรงน้ำตาลมีอย่างก็ใส่ตามใจมักเด้อ
แม่นสีสันก็เป็นแบบนี้นะพี่น้อง ไปต้มเด้อจ้าพี่น้องจ้าต้ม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 เป็ดนั่นเองจ้าพี่น้อง
เป็ดตัวเดียวได้หลายอย่างใช่ปะ
หัวเข็ดหลายอย่างแท้ฮึเพิ่มน้ำหนักให้บ่าวจอนนี่บ่นี่ฮึ
ถ้วยเอาไปใช่ปะ
โพดโพรโพดโพรบกโมบักแตงสบายดีเพื่อนจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีครับ
มาเปล่าลุง
มาเด้อจ้าพี่น้องมากินปิ้งเป็ดจ้า
อ่า
เสียบๆนัวๆจ้าพี่น้อง
สุดบาทจะนึ่งเอง
แล้วก็สิมีป้าเป็ดเด้อจ้าเลือดแปลงเป็ดนั่นเองจ้ะพี่น้องแล้วก็สิมีต้มเป็ดจ้า
ลาบเต้า
แล้วก็ราบเท่าตัวละเนาะว่ากินหลายอย่างเฮ็ดสิบ่อ้วนบ่นี้
พี่น้องกินให้เบิ่งเด้อพี่น้องบีบมะนาวเล็กน้อยดับคาวพี่น้องเอ้ยนี่บีบมะนาวใส่
น่ามาพี่ลูกไม่ป้อนข้าวอะอย่าขึ้นไปดิลูก
ครับ เพื่อกับปิ๊กครับพี่น้อง
หาเขาอะ
เอาข้าวให้คนก่อนเด็กเหลือน่ะบ้านนี้ให้พ่อเอาละ
เฮ้ยแซ่บ
ครับป่ะ
แบบนั้นเนาะ
เสาใส่ที่รถไว้เรื่องที่โตกันก่อนเรื่องที่พิเต
บ่เจือนว่า เสียงสุดถ้าถั่วแจวบ่เนี่ย
อืม
เสียงสดมันจะแซ่บนะพี่น้องเสียงอ่า
ครับ อ่าครับ
ความที่เราจะนี่ต้องทำแบบนี้
แซ่บเนาะ
จางต้มเกลือ
จมจากจางนิดนึงเนาะ
ต้มไก่จาง
เอาเกลือนะก่อนล่ะ
ต้มเป็ดจาง
เออ
พี่น้องเอ้ยแซ่บ
เผาอีกอะ
โอ้ยลูกกินอยู่เราก็ใช้แน่
ไปไปไป
มันเอ้ยคือกะปิ
คนเคยกินก็จะกินได้ไหม
เอามาหน่อยใช่ไหม
เฮ้ยแซ่บแล้ว
มาให้กะเพรา
อยู่ในมันดี
แซ่บปวดโพยน้องเอ้ย
ดีนะคนมีลูกของกินมาลุง
ปีไปแล้วก็ได้
แซ่บปวดโพมันหมกแต่ง
แอบหมูแกะมาแล้ว
กินเป็ดไปให้ไผ่กินอยู่พุ่น
มากินใหญ่เลย
เฮ็ดขายอยู่ขายยังไงเฮ็ดขายอยู่
เฮ้ย
คนเราแล้วไปอยู่คนมากินเนี่ย
ขายดีไหน
เอ็มพูดไปจ้ะ
นี่ห้องขายอยู่บ้าน
สวัสดิ์เชียงจันทร์ขายดีกว่าดอก
อืมอาจจะเป็นคนซื้อ
น้องครับอยู่กรุงเทพเนาะผมขายมั้ย
พี่น้องเอ้ยแห้งตีนเป็ดเลย
เขาประกาศกินว่ากินอะไร
แซ่บแซ่บสุดบาตัวนี้
โอ้กินแล้วเขาประกาศอยู่คนอีสาน
ชุดละแสน
คนอีสานกินได้มักนะมันก็แซ่บแซ่บหวานหวานมักหวาน ตอนนัว
ร้านอาหารบ้านเราเขาขายกัน
นี่ยังกินแล้วกินตีนเป็ดนะ
ตอนนี้สิบพันจานหน่อย จานถือ
หืมได้อยู่บ่สิ
สิบห้า สิบห้า
มันพวกยอพวกงานสามสิบสี่สิบ
สิบห้าไปที่กินเบียร์
คิดการถือมาใหม่เนาะ เป็นอาจารย์
ยาบ่วงตักเลือดนะ
จานใหญ่จานสามพัน
อยู่เวียงแพงได้สิบห้าพัน
มีบ่วงนี่ลูกนี่ลายอ่านอยู่ในในบ่วงตัวนี้
เจ้าอย่าเอาบ่วงบ่วงตัก
สดน้ำมันห้อนพี่น้องเอ้ยมีแฮง
มาแล้วจ้ามากินน้ำกัน
แมน
เค็มแล้วบ่ลูก
ฝีมือบ่าวจอนนี่พี่น้อง
เค็มหรือยัง
ต้มเป็ดฝีมือไอ้แตง
ของที่ดีแล้ว
หลายคนต้องเคยกินแหละบางคนก็ไม่เคยกินเนาะ
ยังบ่เคย
บ่ได้เคยกินกระเม็นมาเนี่ยจ้ะ
ไม่เคยกิน
ครั้งแรกในชีวิต
ใช่ไหม
ย่านเลือดแม่นะ
เรียนของแซ่บบ่
อีกโมเพชร
เพชรกับโบเพชรดีพอดีกลับมามักสามีนะเพชรหลายบ่มาก
จบ
อ๋อ ท้องก็เราเพชรกินคือยาขาวเลยไปเบิ่ง
พริกอ่อนเนี่ยโอเค
เปิดไปต้นแล้วบ่
นะ
ตา
เป็นต้นหลังบ้าน
คือหน้าเขาผักไป
อืม
อาบน้ำนะ
มันเป็นแซ่บกระดอก
ตาอาบน้ำอีกเด้อผมจะถึงนอนนะ
ของกดก็คือตีนเป็ดตัวละเนาะ
หัวทาวีพอดี
นอกจากว่าสิหาปีกระคักหัวซอกหัวปีบ่เห็น
ดีหาย
ปีหาไปใส่
ตกเมียไม่กินนะ
นัวอีกเนี่ย
ก็ก็กัดต่อเลยกัน นอกเอ้ยแซ่บตา ก็เอาแขนเจ็บนะ
มาหาปากมันไปเลย ปากไปทอด
ปลาไปทอดน้ำมักแล้ว
ที่หาอร่อย
มักแล้วปลาไปทอด
แซ่บเลย
ขายดีกับปักติดทอดสวนอาหารร้านอาหารนะ พี่น้องเอ๋ย อาจารย์ก็ขอฝากบรรยากาศซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้า
น้ำครับ
มาเด้อจ้ามากินตาเป็ดน้ำกันพี่น้องแล้วก็ต้มเป็ดลาบเผาจากปิ้งเป็ดจากแซ่บๆนัวๆน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวก็ฝากไว้กับซ้ำนี่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องจ้า
เขาก็ปลาที่เบิดแล้วกิน
ฝากติดตามบ่าวจอนนี่แล้วก็เจ๊บัง
อย่าลืมให้กำลังใจ
อยู่ท่านมาพัก
ล่าด้วยเด้อจ้
โดย
ลูกอยู่ท่าน
า
อย่าลืมให้กำลังใจตอนนี้เนี่ยเด้อ
ค่ะ
สบายดี
สบายดีจ้า
ไปป้า